สะเดินตีไวไปหน่อย โผล่มาข้างหน้าว่ะ
ยังไงโคเซอร์ตีนเยอะนะตรงเนี้ย
คนกินเต็มเลยอ่ะ
ฮะโคเซอร์ตีนเยอะนะตรงเนี้ย
จ๋าตีใหญ่เลยโอ้ยจ๋าจ๋า
มันคิดแม่ง
จ๋า
แม่งแปลงร่างนี่ ไอ้บอลไอ้บอลตายตายไอ้บอล โถป้ายโถป้าย
พวกเล่นไม่เอา
โถป้าย
พวกตีเดียว
โดดกูแน่ ล้มหัวกูด้วย
หมูปิ้งไปก่อนแล้วกันนะหาอะไรกินดิ
เอาจิตใจ
ตั้งเหตุ
เอามะม่วงมาให้ด้วยเนี่ย
มาด้วยแล้วนี่
แม่เอาน้ำพริกมาให้ป้อมมาเนี่ยน้ำพริกอะไรไม่รู้ เนี่ยไม่ใช่พริกเนี้ย
นี่พี่ขาว
ไม่ใช่นี่เนี่ยเออพริกเผากินได้วะ
ได้
นี่กูเพื่อนมึงเลยเว้ย ไอ้สัตว์ ต้องไปข้างหลัง พวกพาเยอะ พวกพาเยอะข้างหลัง
แม่
หยุดมัน
ฝากเต้นไปเลยแม่
ก็บอกมาดิ
บอกแล้วแม่ตาย
ผมสอนไม่ได้ดิ พี่สอนมันปะล่ะ
ไม่ได้สอนเลยต้องสอนมันไม่ได้สอน
เฮ้ย
พี่ป้อมทักแจ้งมันด้วยบอกว่าตอนนี้ระบบถอนทักไปใหม่เลยบอกว่าเราไม่สามารถถอนลูกค้าได้เป็นวัน ว่านิ่งๆไว้ก่อนนะ
มาดิมา หาตัวแล้วก็มาดิ
บุ้ง
พี่พรโคตรแรงนี่คิด
ล็อกหัวกูเดียว
ดีขึ้นบ้างลบเนี้ย
เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ เฮ้ยยะเหรอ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 
หืม
รวบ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 
เล่นเหลือเดียว
ยะเหรอเฮ้ยยะเหรอ
อ๋อ
นี่
ตอนเป็นฝั่ง500
หมดหมดตรงกลางหายหมด
เอ้ยแม่งหายตัวตีอย่างเดียว
อืม
ตรงกลางหายหมด
งานอย่างเงี้ยดีนะไม่งั้นอยู่ได้อะ
อืมอืม พี่พรเหรอพี่พรเหรอ
ยังไงมันจะชนะอีกแล้วไอ้สัสมันจะชนะอีกแล้ว
พลังห่าง40,000ต่อ20,000นะ
ไม่ห่างได้ไงแบ่งทีมไปก็ไม่รู้ พวกไม่เอาอะไรเลยอ่ะโอเค
สายบวกไงสายปะทะเยอะ
อืม
เน้นเน้นปะทะไว้ก่อน
พวกไม่เอาเป็นเอาป้อมเลยแล้วแต่ไม่ต้องกูไม่ป้อม
ที่หลังบ้านนั่งฝากเราไม่ได้เลย
วิธีพอแม่งฆ่าไปเท่าไหร่
ค่ายับรู้ที่ก่อน
มันเลย
แล้วเขาส่งมาด้วยว่า
เล่นสายแอดมันเลย
ที่บอกว่าเป็นเว็บในเครือข่ายของทางเรา
ไม่เล่นสายแอดมันเลยนะ
เพราะสุดท้ายผลประโยชน์มันเข้าทางพวกผมหมดอยู่แล้ว
คือหลักเต็มเลยที่
ถูกเป็นคน ไอ้อ๋อหลังบ้านไอ้หลังบ้านนี่มันกินดีนะ โอ้โหเห็นยอดไม่มียิบย่อยถอนเลยอะ
ไม่อย่าลุมกูแบบนี้ไม่ดีหรอก ลุมกูแบบนี้ไม่ดีหรอก ลุมกูแบบนี้ไอ้บอล เอากูไว้ไอ้บอลเอากูไว้สัตว์เอ้ยไม่ยังฟันกูได้ เฮียแพ้ว่ะ เย้ยแพ้ว่ะ
อาชี อาชีอาชี
ไอ้เฮียคะแนนห่างกัน
ครึ่งต่อครึ่ง
ไอ้สัตว์กูชนะ กูชนะ ชนะเอาแบบบอลไปใส่อะนะ
ดูตั้งแต่นี่ดิอุดิพรไอยะจ๋าดาร์กนิดเคยอมแม็กเจที่ดูฝั่งนี้อ่ะ ไอ้ตัวเต็งทั้งนั้นเลยนี่หว่า
โกง
พลังเรายังไม่ถึงพวกนั้นมันเลยไม่ไปจับคู่ให้ว่านะ
แม่งฝั่งกูอีกเลย
พี่พรไม่เล่นสายแอดติดใจอ่ะกูบอกเลย
เถิกด้วยเล่นแอดนั่นด้วยไม่ได้เล่นระบำเงานะเล่นแอดเอียนไง
บอกเลยโคตรมัน ก็ยิ่งหายใจได้โคตรมัน หลบทุกการโดนตีน แล้วจบนี่กูไปละไอบอล2 ทุ่มครึ่งกูฝากด้วยนะเพื่อน คงไม่ได้เนี่ยกูตากผ้าอีก เมียกูเลิกงานแล้ว
อะไร อืม
นะ
อย่างนี้ค่าขี้แตกบอกเลย อยู่ฝั่งใครนะ
ไอ้บอลกูเจอมึงอีกแล้วไอ้บอล
อยู่กับวุฒิพรไว้รอบนี้
เจอมึงอีก
มา
เฮ้ยเฮียอยู่คนละฝั่งวุฒิพรว่ะ
แล้ว
ตอนนี้ ม็อบโดนยำแน่
มาก็มาดิวุฒิพรมาดิ ก็มาดิครับ ยังไงครับวุฒิพรก็วุฒิพร
มายิงมายิงกันตีทีหายเลยวะ โอเค
วุฒิพรวุฒิพรครึ่งหลอดแล้วอ่ะวุฒิพรยังไง วุฒิพรครึ่งหลอดแล้วยังไง เฮียถึกจังวะ
บอกแล้วว่าถึกจริง
หายหมด
ไม่มีเกาะขาวอ่ะสังเกตปะ
หมด
ใช่
เฮ้ยแม่งยกขยงมันมาแล้วไอ้พวกเกิดใหม่น่ะ
หายหมด หายหมด
เฮ้ยใครมาเล่นตัวเนี่ย โคเซอร์เหรอโคเซอร์นายจะเอาอย่างนี้เหรอ
เข้ามาดิครับ
ฮะ
อย่าลากเขาดิอย่าลากดิอย่าลากดิคิดตัวดิ
ดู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  ดูเออผมไม่เน้นโหดผมเน้นเยอะ นี่อาซี่
เอาดิเอาดิตายพวกตาย
อาซี่อาซี่
อ่ะ
เฮ้ยจ๋าจ๋าว่ะ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยอาซี่จ๋ายังไงจ๋ายังไง MR4 เหรอ MR4 มาดิ อาซี่
เม็ดเหรอเม็ดเหรอ
โคเซอร์อีกแล้วเหรอโคเซอร์ยังไงโคเซอร์
มันติดไป
อืม
ยังแม่โดนตีนที่อะไรวะเนี่ย
อืม ยังไงโคเซอร์วุฒิพรเหรอมา วุฒิพรเหรอ
วิ่งโหนข้ามอีกแล้วโอเค
โอ้ยโดนตีน
วุฒิพรไอ้เหี้ยมันเหมือนจะตายทีวะ
มันโคตรถึก
ใบมันหน่อยดิ
เลือดมันเด้งอีก
ใบมันหน่อยดิเออตายแล้วตายแล้วโดนไม้หมาเก็บนะ หายโดนท่าอะไรวะเนี่ยสตันนานชิบหายเลย
นั่งลงฝนจะตก ฝนจะตก
วุฒิพรวุฒิพรยังไง
เล่นป๊อปดีกว่าเปิดใจละ
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูว่าแล้วเลือดทำไมกูหายแวบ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 รัวๆเลย โชคหายตัวมาหลอยตี
ทำไมเลือดหายวะ ทำไมเลือดหายวะ
อุตส่าห์ตีระยะไกลแล้ว
ทำไมเลือดหายวะป๊อปงงทำไมเลือดหาย
คนอื่นมีเยอะแยะแม่งเล่นกันเอง
ป๊อปเลือดหายอ่ะ
ก็ว่าอยู่ให้เอ้ยรถทำไมเลือดหายเป็นน้ำเลยวะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอะไร
สัตว์เอ้ยกูอยู่ดงตีที่อะไรวะเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ ยโอ้ย
ฮัลโหล
โอ้ยเจ็บ
ฮัลโหลป๊อปฮัลโหล
แปดเหรอ
บอลไม่
เออ
กูถึกแล้วเพื่อน
วันนี้ฝากวันนี้ไอ้ลูกค้าฝากไปเยอะเข้ามาเยอะ
ฆ่ามันฆ่ามัน
ฮัลโหล
ละ
นี่ถ้าไม่รวมที่
บอลกูถึกแล้วเพื่อน
ประมาณ 6,200
อืมดี
ยิงหมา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 
เฮ้ยกูเปิดลำโพงนี่เปิดใหม่อยู่นี่หว่า
โอ้โหอันติ ตีหายเลย
ข้างหลังมัน ข้างหลังเล่นอะไรกันเล่นด้วย โอ้โหกูมาแป๊บเดียวกูตายกูโดนติใครไว้สัตว์ ตายเลยเฮีย เอ้ยอะไรกันเนี่ย
อะไร
ยังไงโคเซอร์ต้องเล่นเอาคืนนะอันโคเซอร์โค
จะ
อะไร
เซอร์
อะไรป๊อป
เออแม่งสตันดิเฮ้ยวุฒิพรอยาวุฒิพรอย่าตีกู
เอาป๊อปเอาป๊อป เอา โอ้โหยิงหมาโอเค
แบบจัดจะ บ้าคลั่ง ตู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 
วุฒิพรนี่ถ้าแข่งนี่ทำอะไรไม่ออกเลย
แม่งตัวแบกเกิน
อุ้ยต้องตีนอะไรเนี่ยโอ้โห ดงตีน
โอ้โหเฮียแม่งมากันเต็ม ชิบหายแล้วกู
ไม่ได้เจอพวกเต้เหรอ
ไม่เจอหรอกพลังไม่ถึง
เจอเต้นะจะฆ่าเต้
กูลอกไอ้เหี้ยบอลอยู่สองคน
วุฒิพรวุฒิพรเหรอวุฒิพร
โอ้โหโดนลุมอีกแล้ว ฮ่ากูโดนลุมอีกแล้วเย้ เฮ้ย
ขนมต้มเหรอขนมต้ม
นี่มึงสดจริงยัง บ้านกูเลยอ่ะ
ขนมต้มเหรอขนมต้มเหรอขนมต้มเหรอ
นะ
อุ้ยอุ้ยเคยอม
ฮะ
เฮ้ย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 แม่งลุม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 
เคยอม เคยอม อุ้ยเคยอมเคยอม
ขี้โกง ก็มาดิครับ
ก็มาดีครับเคยอม
แม่งพวกเล่นแต่กูคนเดียวเลยฮะ
สวัสดีเคยอมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเฮียอะไร
มาเจ็บเหรอ เจ็บเหรอ ไปดูอะไรวะเนี่ยต้นตีนอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอ้โหดิวพรมันมีเกาะอะไรวะขึ้นมาโคตรเยอะเลย
เอ้ย แม่งแบบแล้วเลือดเด้งไง
เออไอตัวนี้มันเลือดเล่นเลือดเด้งนะมึงไอตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูงงเลย
มันต้องไปเปิดอีกขั้นหนึ่งอ่ะ ถึงจะมีเลือดเด้งอ่ะ ก็มาดิคุ้มกันรัวๆไปดิคุ้มกันรัวๆไปดิไอสัตว์
เออ
ไม่
เฮ้ยแม่งพวกหนีไอ้สัตว์พวกหนีอย่าให้มันหนี อย่าให้มันหนี ไอ้ห่าจะตายแล้วหนี
สุธิพรเหรอ
เออ ใบมันใบมันใบมันเออนั่นแหละ
รอมันแปะกูตาย เฮียโดนติใครก็ไม่รู้
ฮัลโหลเคยโอมอยู่ไหน
อาโล
ฮัลโหลเคยโอม
กูว่าแล้วแม่งเล่นกูอีกแล้วไง
ฮัลโหล เคยโอมฮัลโหล
แม่งเอ้ย skill ไม่มีแล้ว
ฮัลโหล ยิงหมา
อาโล เตะแม่งเลยสัตว์ตายซะตายซะ ตายซะไอ้สัตว์ สัตว์อติแม่งเลย skill โคตรสวยเลยครับ
ยิงหมาเหรอยิงหมาเหรออาชีเหรอ
ลีมาลี โอ้ยไปดีกว่า ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ มันจะเข้า แปลงร่างอีกแล้ว ขยันแปลงร่างจริงเลยนะพวกเองเนี่ย
สุธิพรบูเว้ย มึงมากูลงตีเลย
ไอ้เหี้ยบอลไอ้เหี้ยบอล
กูลงตีนี่แท้
คิดแม่บอลกูฝากไว้ก่อนนะมึงมันจบเกมแล้ว เหี้ยกูแพ้อีกแล้ว ตุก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  จ้าเฮ้อ กูตายแอะ เฮ้ยชนะชนะชนะเว้ยชนะเว้ยชนะเว้ย เฮ้ยชนะก็เหี้ยแล้วแพ้ไอ้สัตว์
อืม
ที่สองอีก
มันถูกเว้ยมันคนมันแบ่งเป็นสอง แบ่งเป็น
ไม่ไอบอลกูไปละ
พลัง
ฝากด้วยเพื่อน
อืม
เฮ้ยทุกคนไปละ
ไหนหำ
ไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมียกูโทรมาแล้ว
อีเมียวใช่ไหม
ตบแม่ง
ตบเลย เห็นไหมเราชนะรอบเดียว